สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะก็กลุ่มคนที่มีความรักไม่มีสถานะที่ชัดเจนแล้วก็คนโสดนะแล้วก็มีคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะนี่ก็คือความรักโดยใช้ไพ่ เดือนนี้ใช้ไพ่ Oracle นะคะชุดจุดเทียนแล้วก็จะตามด้วยเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะต่อไปนี้อาจารย์จะทำคลิป รวมกันเป็นคลิปเดียวในเรื่องพวกนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์ อาจจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพนั่งนานไม่ค่อยไหวนะคะอาจารย์ก็เลยจะต้องแก้ปัญหาแบบนี้ก็คือรวมคลิปนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมยังให้การต้อนรับเหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณมากค่ะค่ะเราจะมาเริ่มต้นที่ชาว ราศีมีนคนที่มีความรักสถานะไม่ชัดเจนก่อนนะคะ ไพ่จะหมายถึงความขัดแย้งนะคะ หัวใจถูกแยกนะคะ ตอนนี้ท่านน่าจะอืม เหมือนถูก ทำร้ายจิตใจอะไพ่อย่างนี้นะคะ หัวใจก็ แบ่งแยกกันนะคะแต่ก็ยังคือหัวใจไม่ได้ถึงขั้นแบบแตกเสียหายก็แปลว่าลึกๆนะคะอาจารย์มองว่าลึกๆก็ยังมีใจให้กันอยู่เพียงแค่อาจจะมีอุปสรรค มีอุปสรรคปัญหาอยู่นะคะไพ่ความขัดแย้งการที่ไม่ไว้วางใจกันอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีข้อมูลที่ปกปิดอยู่ นะคะเอ่อเป็นเกณฑ์ที่เรา อาจจะไป เขาเรียกว่าเห็นข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะในไพ่กลกดบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยมันแปลถึงการ สื่อสารข้อมูลกันเขาเรียกว่า เอ่อพวก Facebook เหรอหรืออะไรพวกนี้ ไอ จี อะไรก็ว่าไปนะคะอาจารย์มองว่า ชาวราศีมีนนะท่านอาจจะไปเห็น อะไรบางอย่างของข้อความหรือเห็น เอ่อภาพ ของคนรักกับใครบางคนอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดว่าถูกหลอกถูกทำร้ายเนี่ยอืมท่านแค้นท่านโกรธอะไรประมาณนี้อยู่ ทั้งรักทั้งแค้นล่ะค่ะจะบอกว่าไม่รักเขาอยู่มันก็ไม่ใช่ดูจากหน้าไพ่นะคะเป็นลักษณะของการยืนซึมเศร้าแต่อันนี้ก็เป็นลักษณะของคนโกรธความไม่พอใจอะนะคะอ่ะและจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ฝ่ายนั้นก่อนนะฝ่ายนั้นเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ที่ ที่ท่านไปรู้ไปเห็นอะไรแบบนี้เหมือน มีปัญหากันอยู่เนี่ยแล้วเขาจะยังไงต่อไปนะคะ คือถ้ามองจากฝ่ายนั้นเนี่ยเขา น่าจะเพิ่งเริ่มติดต่อกับคนนั้น ไม่นานนะคะ ไม่นานอาจารย์มองแต่ความสัมพันธ์มันไปแบบรวดเร็วมากเลย เออนะคะเหมือนเขาตอนนี้เขาก็เลยอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับท่านนะคะ ก็เหมือนกับขอเบรกขอหยุดนะคะแล้วเขาก็เหมือนไป action กับคนใหม่มาก อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยการสื่อสารกับท่านก็จะน้อยลงแต่ก็ไม่ถึงขั้นบอกเลิก นะถ้าบอกเลิกจริงๆใบนี้จะต้องมาอยู่ใบท้ายแล้วแต่ไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นคลุมคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ดีเห็นไหมคะใบหน้าข้างหนึ่งเป็นหญิงข้างหนึ่งเป็นชายนะมันก็มันก็ความหมายในย่าเดิมว่าเขาก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนมันยังไม่ได้ให้สถานะนะคะกับท่านอยู่ดีอ่ะ คือไม่ได้บอกเลิกแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะพัฒนาอะไรประมาณนี้อ่า ขออธิบายเพิ่มนะแล้วเราจะควรจะทำยังไงถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเลิกกับเขาดีไหมหรือว่าเรายังรอเขาเพื่อให้เขาแบบ แก้ไขตัวเขาเองไหมหรือให้เขาแบบ กลับเนื้อกลับตัวกลับใจไหมกลับมานึกถึงความความดีความหลังที่มีต่อกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็อยากมาดูต่อแหละนะขยายความต่อนะคะ ถ้าไพ่ยังไม่ชัดเจนอาจารย์จะขยายเปิดขยายถ้าชัดเจนไปแล้วไม่เปิดนะจ๊ะโอเค แล้วเราควรจะทำยังไงกรณีที่เป็นอย่างเงี้ยเรามีทางออกยังไงล่ะใช่ไหมคะ เออไพ่ก็ก็ยังมองว่าโทษทีค่ะให้รอนะให้รอค่ะ คือก็นั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องติดต่อไม่ต้องไปอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปตามอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกนะคะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองไพ่วันนี้เห็นไหมคะ ชายหญิงคู่นี้กลับมา ดื่มน้ำ ในแก้วเดียวกันละเพราะฉะนั้นคุณกับเขาก็ยังต้องกลับมาอยู่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ก็มี action ของการเปิดตัวได้ในอนาคตนะคะแบบนี้ไพ่จุดเทียนเห็นไหมเทียนที่มันดับไปแล้วมันจุดติดใหม่ได้อีกครั้ง นะคะแสดงว่าเขาก็ยังห่วงใยยังมีเยื่อใยกับท่านอยู่แต่ตอนนี้อาจจะ เขาเรียกว่าหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งใหม่ๆไปอยากที่จะไปเรียนรู้อะไรกับใครปล่อยเข้าไปสักพักนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเองค่ะนะโอเคค่ะสำหรับคนโสดบ้างนะคะ อ่าท่านได้ไพ่ Family ครอบครัวที่อบอุ่นขึ้นมาความรักที่หวานแหววเลยอะนะคะคนโสดท่านจะเจอคนที่ถูกใจแหละ นะ ว้าวดีมากคนโสดค่ะเห็นไพ่ปลื้มไหมคะอืมท่านจะเจอคนที่แบบหนึ่งเป็นคนที่รักท่านจริงรักจริงหวังแต่งอ่าไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ take care ดูแลเอาใจท่านอยากไปไหนขับรถให้เลยอ่านะไปรับถึงที่ไม่ต้องให้เหนื่อยอะไรมานี่อยากไปไหนบอกอ่าท่านจะเจอคนที่มีแบบ เอ่อ take care ดีอ่ะเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งอืมท่านต้องการอะไรให้ให้หมดทั้งหัวใจให้ท่านเลยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นคนโสด รอได้เลยเดือนนี้ท่านจะเจอคนที่ถูกใจแน่นอนนะคะมองเลยว่าต่างคนต่างรักกันและสมหวังนะคะ ได้รับดอกกุหลาบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก <laughs> อาจารย์พูดเล่นนะคะตามตามเพลงเฉยๆนั่นแหละค่ะได้รับความรักที่จริงใจโอเค อ่ะมาดูคนมีครอบครัว เอ่อมีไพ่ความเสียใจ มีไพ่การปรับความเข้าใจ อ่าโอเค เดือนนี้คนที่มีครอบครัวระวังคำพูดนะคำพูดอาจจะทำให้อีกฝ่ายเสียใจอ่า การที่อีกฝ่ายเขาจู้จี้จุกจิกห่วงใยคุณน่ะก็เพราะเขารักคุณนะ เออนะคะคุณก็อย่าเพิ่งไปแบบ ใช่คุณอาจจะยุ่งกับงานเนี่ยทำงานเป็นบ้าเป็นหลังอีกคนก็ <laughs> อาจจะมาพูดในช่วงที่มันมันไม่ใช่จังหวะที่อยากจะรับฟังอะไรประมาณนี้ก็เลยอาจจะมี คำพูดที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะบางครั้งคนเราพูดไม่ได้ตั้งใจก็มีนะพูดแบบไม่ได้คิดอ่ะ พูดไม่ได้คิดว่าคนนั้น ก็จะเสียใจความที่ว่าพวกคุณอยู่กันมานานใช่ไหมคุ้นเคยกันมานานเนี่ยความที่การพูดที่จะระมัดระวังคำพูดอ่ะมันจะน้อยลงนะคะ อืม ถ้าจริงๆค่ะคนที่มีครอบครัวจะค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะคะที่อาจารย์ก็ อืมเป็นที่ปรึกษาดูดวงมาเยอะเนี่ยก็จะเข้าใจอ่ะนะคะเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ จะเจอคำพูดที่ทำให้ท่านเจ็บปวดท่านจะน้อยใจกันแค่นั้นน่ะไม่มีไพ่แห่งการ อ่าที่แบบว่าจะ เลิกอะไรกันบอกเลิกหย่าร้างไม่มีนะคะจะมีเนี่ยเพราะนั้นในเมื่อไพ่ขึ้นขึ้นอย่างนี้หนึ่งระวังคำพูดนะระวังคำพูดที่จะทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งนะคะแค่นั้นเองไม่ได้มีเรื่องราวอะไรนะคะ โอเค ขอเรื่องงานบ้าง ชาวราศีมีนอาจารย์อาจจะ ทายดวงล่าช้าหน่อยนะคะ การงานนะคะ ขึ้นไพ่สามถ้วยเฉลิมฉลอง สเตรนจ์ งานประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีโอกาสงานเข้ามาเยอะ มีออเดอร์ยอดเพียบเลยค่ะ มีลูกค้า แล้วเวอร์ไม่ได้แปลความรักนะคะ แปลว่าลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาเยอะ หรือถ้าท่านทำแบบหุ้นส่วน ก็แปลว่าหุ้นส่วนเข้ากันได้อย่างดี พัฒนาแบบศักยภาพของ อ่าบริษัทท่านอะมีการเติบโตนะ ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ทำธุรกิจหุ้นส่วนไม่ได้ทำงานของตัวเองทำงานบริษัทอย่างน้อยผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญ สเตรนจ์ ท่านจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง อืมนะคะ ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเฉลิมฉลองสามถ้วยนั่นเองนะคะ หรือการเรียนก็พูดความหมายเดียวกันละค่ะ ขยันขันแข็งไปเลยไพ่สเตรนจ์ อ่า น้องๆนักเรียนนักศึกษาเรียนจบได้รับความสำเร็จเป็นที่แบบพึงพอใจ และก็อาจจะหางานได้ง่ายด้วยค่ะ ไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินชาวมีน ในเรื่องของการเงินในเดือนมีนาคม การเงินราชินีพระจันทร์ น่าจะมีความคิดที่จะ อืม คือมีรายได้เข้ามาแหละไพ่อัศวินด้วย แต่ก็มีความคิดที่จะทำอะไรสักอย่างซื้อรถหรือเปล่า ซื้อบ้านหรือเปล่า งานดีเงินก็ต้องเข้ากระเป๋าเยอะ แต่มีเกณฑ์อยากได้เออ อยากได้ของรางวัลชิ้นใหญ่นะ อาจารย์มองคนซื้อบ้านนะ ซื้อคอนโดนะ สิบถ้วยนะคะ มีรูปบ้าน มีรูปปราสาท แล้วก็มีรูปม้าคือรถค่ะ มีเกณฑ์จะได้แบบนี้ อ่า เงินดีค่ะ แต่มีเกณฑ์จะซื้อออกไปเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ เออ มีเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะคะ เดินทางได้ปลอดภัยนะคะบางท่านคิดจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือถ้าคนรักท่านอยู่คนละที่ เขาอยู่จังหวัดอื่นน่ะ อืม นะคะ ก็ ก็ยังไปได้นะคะ ถึงแม้จะโควิดบางที่เขาก็ยังให้ไปได้นะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะ อัศวินไม้นะคะ ห้าเหรียญ อาจจะเป็นโรคแบบเก่าๆที่เคยเป็นยังเรื้อรังนะคะ อันนี้ต้องตรวจเช็คสุขภาพนิดนึง เพราะว่าห้าเหรียญกับเก้าดาบเป็นโรคเก่าๆนะ อาจจะเป็นโรค เอ่อ ถ้าคนสูงอายุส่วนมากก็โรคประจำตัวที่ <laughs> ที่เป็นกันเนาะ ก็คือเบาหวานความดันไขมันพวกนี้ก็ ก็ยังต้องระวังอยู่ ส่วนคนอายุน้อยๆเนี่ย ห้าเหรียญกับเก้าดาบนะคะ ให้ระวังเรื่องของเครียดแล้วปวดหัว อ่า นะ ปวดหัวปวดสายตาเนี่ยจะเป็นปัญหาแค่นั้นเองที่อาจารย์มองเห็นนะคะก็โอเคขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมขอกำลังใจอาจารย์ขอนะ <laughs> อาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ